สาวฟิลิปปินส์คนนี้เธอมีชื่อว่าคริสติน ซึ่งเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย โดยที่เธอได้มาเที่ยวที่ภูเก็ต ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา และอื่นๆอีกมากมาย โดยในวันนี้ตัวของเธอจะไปที่ไหน และทำอะไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอทุกคนกดไลค์และกดติดตาม ให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมานะครับ ตัวของคริสติน เธอก็ได้อยู่ที่สนามบินกรุงมะนิลา แล้วตอนนี้เธอก็กำลังทานอาหารในระหว่างที่เธอกำลังรอให้ถึงเวลาเที่ยวบินอยู่ ต่อมาเมื่อถึงเวลาแล้ว เธอจึงได้ไปขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางมาที่ประเทศไทย ในเวลาต่อมา ตัวของเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว ซึ่งเครื่องบินก็ได้มาลงจอดที่สนามบินดอนเมือง หลังจากที่เธอลงมาจากเครื่อง เธอก็ได้ไปซื้อขนมจีบมากิน เธอบอกว่ามันอร่อยมากๆ หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้ไปขึ้นเครื่องบินเพื่อเดินทางไปที่ภูเก็ต ในเวลาต่อมา ตัวของเธอก็ได้เดินทางมาถึงที่ภูเก็ตแล้ว และตอนนี้ตัวของเธอก็ได้อยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดภูเก็ต หลังจากนั้นเธอจึงได้ออกมาจากสนามบิน และได้เรียกรถให้มารับเพื่อให้ไปส่งเธอที่โรงแรม ต่อมารถก็ได้มาส่งเธอถึงที่โรงแรมแล้ว หลังจากที่เธอเข้าไปเช็คอิน และเข้ามาในห้อง เธอก็ได้มาแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปทานอาหารเย็น ต่อมาเมื่อเธอแต่งตัวเสร็จแล้ว เธอจึงได้ออกมาจากห้องพัก และได้มาทานอาหารที่โรงแรม เธอบอกว่าที่นี่มันดีมากๆ เพราะว่าทางโรงแรมมีการร้องเพลงให้ฟังด้วย พออาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ เธอจึงได้ลองกินดู เธอบอกว่าอาหารของโรงแรมอร่อยมากๆ เมื่อเธอกินเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเธอจึงได้มาที่ร้านยิงปืนบีบีกัน เพื่อมาหาอะไรทำ หลังจากที่เธอยิงเสร็จ เจ้าของร้านก็ได้ชมกับเธอว่าคุณยิงได้แม่นมากๆ จากนั้นนะครับ เธอจึงได้เดินทางมาที่ตลาดป่าตอง เพื่อมาดูว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง เมื่อเธอเข้ามาภายในตลาด เธอก็ได้บอกว่าที่นี่มันดูน่าสนใจมากๆ หลังจากนั้นเธอจึงได้เข้ามาที่ร้านคาเฟ่ดูไบเพื่อมาหาอะไรดื่ม ในวันต่อมา เธอก็ได้ตื่นมาตั้งแต่เช้า และได้เดินทางออกมาจากโรงแรม เพื่อไปหาซื้อซิมสำหรับใช้เน็ต เมื่อเธอซื้อซิมมาแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว และฉันก็อยากจะกินอาหารเช้า จากนั้นนะครับ เธอจึงได้สั่งอาหารมากิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ พอเธอกินเสร็จแล้วนะครับ เธอก็ได้ไปนั่งรถตุกๆกับเพื่อนของเธอ เพื่อเดินทางไปที่ร้านสปาแห่งหนึ่ง เมื่อเธอมาถึงที่ร้านสปา เธอจึงได้เข้าไปใช้บริการ หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้เดินทางมาที่ตลาดป่าตองอีกครั้ง เพื่อมาหาอะไรกิน ก่อนที่เธอจะเข้ามาที่จังเซียรอนป่าตอง เพื่อมาหาซื้อของ ต่อมาเมื่อเธอซื้อของเสร็จแล้ว เธอจึงได้มากินอาหารที่ร้านอาหารภายในตลาดป่าตอง เมื่อเธอเข้ามานั่งภายในร้าน เธอก็ได้สั่งผัดกะเพรา ปูผัดพริกไทยดำ ผัดไทย และต้มยำกุ้งมากิน เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่าอาหารไทยอร่อยจริงๆ ถึงแม้มันจะเผ็ดไปหน่อย เมื่อเธอกินเสร็จ เธอจึงได้มากินข้าวเหนียวมะม่วง เธอบอกว่ามันอร่อยมากจริงๆ ฉันไม่เคยกินอะไรที่อร่อยแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้เดินทางมาที่คลับแห่งหนึ่งเพื่อมาดื่มและปาร์ตี้กับเพื่อนของเธอ ในเช้าวันต่อมา คริสตินเธอก็ได้บอกว่าวันนี้เป็นวันที่สามของฉันแล้ว และพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะได้อยู่ในภูเก็ต ฉันเลยคิดว่าวันนี้จะไปที่บาร์ริมชายหาดแห่งหนึ่ง ซึ่งฉันไม่แน่ใจว่ามันชื่อร้านอะไร เพราะฉันอ่านไม่ออกเลย แต่มันก็ดูน่าสนใจมากๆ ฉันกับเพื่อนของฉันก็เลยอยากจะลองไปดู หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้เดินทางออกมาจากโรงแรม และได้มาที่ชายหาดเพื่อมานอนอาบแดด ก่อนที่เธอจะกลับมาที่พักเพื่อมาว่ายน้ำที่โรงแรมกับเพื่อนของเธอ เมื่อเธอเล่นน้ำเสร็จแล้ว เธอจึงได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแม่มณีหมูกระทะ เมื่อเธอเข้ามานั่งภายในร้าน เธอก็ได้มาดูเมนูของร้านนี้ จากนั้นเธอจึงได้สั่งอาหารมากิน พออาหารมาเสิร์ฟและเมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้มาดูช้างที่ปางช้างแห่งหนึ่ง พอเธอได้เจอกับช้างตัวเป็นๆ เธอก็ได้บอกว่าช้างมันดูตัวใหญ่มากๆ และมันก็ดูน่ารักมากจริงๆ จากนั้นนะครับ เธอจึงได้มาถ่ายรูปคู่กับลูกช้างตัวหนึ่ง เธอบอกว่าลูกช้างตัวนี้มันดื้อมากๆ ต่อมา เธอกับเพื่อนของเธอก็ได้พากันไปเล่นน้ำกับช้าง พอตกเย็นแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาที่คลับแห่งหนึ่งเพื่อมาหาอะไรดื่ม หลังจากที่เธอดื่มเสร็จ เธอจึงได้ออกมาข้างนอก เพื่อมาดูการแสดงเปิดหมวก เธอบอกว่าเขาดูตลกมากๆ หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงได้มาที่ร้านขายโรตี เพื่อมาหาซื้อโรตีไปกิน ในวันต่อมา เธอก็ได้มานั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง ก่อนที่เธอจะไปเปลี่ยนชุดเพื่อไปเล่นน้ำทะเล จากนั้นเธอจึงได้กลับมาเล่นน้ำที่โรงแรมกับเพื่อนของเธอ ในเวลาต่อมา พอเที่ยงแล้ว เธอจึงได้มาเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อมาทานอาหาร โดยที่เธอได้สั่งต้มจืด ผัดกะเพรา และข้าวผัดมากิน เมื่อเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ อาหารไทยเนี่ยมันอร่อยทุกอย่างเลย และเรื่องราวของเธอก็ได้จบลงกันไปแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ